สารพันข่าวสารวันนี้ ชาวบ้านจังหวัดนครพนมเลียนแบบทาร์ซาน ปีนต้นไม้เก็บขี้ยางสร้างรายได้ ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์จัดแข่งขันวิ่งกระสอบสร้างความปรองดอง ปิดท้ายนี่แหละเมืองไทย จะพาไปสัมผัสฤดูหนาวชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะ
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับ
วันนี้พฤหัสแล้วนะคะ
พบกัน พฤหัสแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้
ใช่ใกล้สิ้นเดือนละ
ใกล้แล้ว
นะคะอ่ะก่อนเริ่มข่าวแรกเริ่มข่าวสุดท้ายก่อนดีไหมคะ
ลาเลยดีกว่า <laughs> แหมถ้าจะขนาดนั้นเวลามีเหลือเฟือ
ไม่ไงรีบรีบรีบ
วันนี้ข่าวมีเยอะมากอย่างที่บอกอะไปเริ่มข่าวสุดท้าย
โอเค ข่าวแรกสิคะ
ข่าวแรกนะข่าวแรกนะครับเมื่อกี้ติดตามในไฮไลท์นะครับ มีเขาเรียกว่าท่วงท่าลีลาของคุณพี่ท่านหนึ่ง
เมื่อกี้ที่ปีนต้นมะพร้าวใช่ไหม ใช่มะพร้าวหรือเปล่า
ลีลานี่ต้องบอกว่าเหมือนกับนิทานจากดิสนีย์เลยทีเดียว
Frozen
ไม่ใช่สิ
อ๋อไม่ใช่ <laughs> อ๋อเหรอ
Frozen ต้องน้ำแข็งสิ ทาซาน
อ๋อ ทาซาน
รู้ไหมเขาเป็นอะไรกับนาธาน
ไม่แน่ใจหรือเป็นอะไรกับซาตาน เอ้งงไปหมดแล้วตกลงเขาเป็นใครคะเนี่ย
เขาไม่เป็น
สรุปเขาเป็นใครคะ
เขาคนนี้นะครับเขามีอาชีพเป็นเกษตรกรนี่แหละเป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละ
ชาวบ้านชาวสวนชาวไร่เนี่ยนะฮะ
ชาวสวนธรรมดานี่แหละนะครับแต่ว่าท่วงท่าลีลาของการทำมาหากินของเขาเนี่ยไปใกล้เคียงกับทาร์ซาน
อ๋อ
ไม่เหมือนกันอย่างเดียวคือถ้าใส่ผ้าเตี่ยวตัวเดียวเนี่ยแน่นอน
คนไหนเดี๋ยวดูสิ
ทาร์ซานแน่นอนนี่นะครับกำลัง
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ปีนไต่ต้นไม้กำลัง
สูงนะ
โลจากต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งเนี่ยคุณดูดิเห็นไหม
อุ้ยเก่งอ่ะ
นะครับคุณพี่ท่านนี้เนี่ยมีชื่อว่าศรีใส
หวาดเสียว
มีพรหมนะครับวัย 40 ปีแล้วนะครับเป็นชาวบ้านอำเภอปลาปากนะครับมีอาชีพเก็บขี้ชันยางไม้ตามธรรมชาตินั่นแหละนะครับ
อืม ขี้ชันคือยางไม้ค่ะ
เอาไปขายนะครับสร้างรายได้หลังประสบปัญหาภัยแล้งไม่สามารถทำการเกษตรได้นะครับซึ่งขี้ชันที่เก็บได้เนี่ยก็จะนำไปขายกิโลกรัมละประมาณ50 บาทวันหนึ่งเนี่ยขายได้ประมาณ
เท่าไหร่คะ
1,000 บาท
ต่อวันน่ะเหรออุ้ยโอเคนะ
ต่อวัน ก็ต้องปีนจากต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่ง
ก็ต้องเสี่ยงเนาะ
ต้องเสี่ยงนะครับแต่จะบอกว่าการปีนเก็บขี้ชันเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะการปีนต้นไม้เนี่ยต้องใช้ความชำนาญอาจเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับบางรายเนี่ยพลาดถึงขั้นเสียชีวิตก็มี
อืม
นะครับซึ่งคุณพี่ศรีใสท่านนี้เนี่ยเขาบอกว่าปีนมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
รวมๆก็เกือบ30 ปีแล้วนะครับจึงมีความชำนาญมากที่สุดในหมู่บ้าน
โอ้โห
โดยเทคนิคการทำความเร็วนั้นก็คือการโหนจากต้นที่ปีนอยู่เนี่ยไปต้นที่ใกล้เคียงทันทีไม่ต้องเสียเวลาลงพื้น
อ๋อคือข้ามอีกต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่ง
เหมือนกระรอกอะกระรอกบินอะโผืไปจากต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ ม ค่ะ
ส่วนขี้ชันนั้นเนี่ยก็จะนำไปแปรรูปนะครับ เอาไปทำเป็นกาวอุดรูรั่วของเรือนะครับ นับเป็นอาชีพภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันเช่นกันก็สร้างรายได้ให้กับเขานะครับ
โอ้นะคะ แหมน้องๆดูอย่าเพิ่งเอาไปเลียนแบบไม่ได้นะอันตรายนะเขามีความชำนาญจริงๆนะคะ
อันนี้ ถือว่า ใช่เป็นความสามารถเฉพาะตัวด้วย
โอ
นะครับ
้นะคะมาดูอีกเรื่องหนึ่งดีกว่านะคะนี่เป็นเรื่องของความเก่าแก่โบราณกันบ้าง
อืม
ส่วนใหญ่นำเสนอข่าวเนี่ยจะเจอนะคะเรื่องของการขุดพบอะไรที่เป็นซากโบราณกระดูกโบราณเนี่ยเยอะ
อืม
ครั้งนี้ล่าสุดนะคะไปขุดพบที่ลพบุรีค่ะคุณผู้ชมมีการเข้าไปเจอโครงกระดูกมนุษย์ยุคโบราณอะคือโบราณขนาดไหนเอาดูได้พี่เจี๊ยบเอา
ครับ อือหือ
ประมาณนี้เลยนะคะ
อันนี้ก็ยุคนี้แหละ
3,000 ปีด้วยกัน
3,000 ปีนี่มีเขี้ยวแล้วนะ
งอกมาแล้วใช่ไหม
เออ
อันนี้ไม่ใช่ 3,000 ปีคือนี่นะคะ
นี่คนพบจริงๆคนพบจริง
เฮ้ยเป็นโครงกระดูกแบบมนุษย์เลยนะแต่ตัวใหญ่เห็นไหมฮะเป็นมนุษย์โบราณนะคะโดยคุณจารึกวิไลแก้วเนี่ยเป็นผู้อำนวยการสำนัก
ดูทรงช่วงล่างสิ
ศิลปากรที่
สั้นๆตันๆหรือเปล่า
4ไม่ใช่ยาวๆไม่เกี่ยว
ถ้าตันๆนี่มาตระกูลทางนี้เลยทางคุณอุศนี
<laughs> อันนี้เขาโบราณจริงๆ
เออนึกว่าจะเป็นบรรพบุรุษมา
นะคะ ไปเจอเนี่ยไม่ใช่ที่ไหนนะในพื้นที่บ้านของคุณหานเมาเรนู
อือหือ
เป็นคนขุดค้นพบอยู่ในบ้านนะคะ
ใต้พื้นที่ลงไป
นอกจาก ใช่ลึกๆลงไปนอกจากจะเจอกระดูกมนุษย์โบราณแล้วเนี่ยนะคะยังเจอพวกภาชนะดินเผา
ครับ เออแล้วคุณพี่เขาอยู่บ้านเขาคิดยังไงเขาขุดบ้านตัวเองหรือว่ายังไง
หม้อจาน นี่ไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เออเออ
คุณจารึกเขาบอกว่าโครงกระดูกที่ค้นพบเนี่ยเป็นยุคสำริดเขาไปดูแล้วอายุ 3,000 ปีขึ้นไป
โอ้โห
ตอนนี้เนี่ยต้องนำกระดูกนี้ไปวินิจฉัยที่สำนักปรมาณูเพื่อสันติกรุงเทพมหานครเลยนะ
เออเหรอ
สำหรับแหล่งที่พบนะคะโครงกระดูกนี้มีความเชื่อมโยงระหว่างบ้านโปร่งมะนาวที่อำเภอพัฒนานิคมแล้วก็บ้านซับจำปาอำเภอท่าหลวงแล้วก็บริเวณเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะเบื้องต้นก็สั่งการให้ชาวบ้านเนี่ยระงับเรื่องของการขุดค้นแล้วเพื่อให้ทางอบต.หนองใหญ่โต๊ะเนี่ยนะคะเข้ามาดูแลแล้วก็จะมีการนำนักวิชาการมาสำรวจขุดค้นก่อนจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ในจังหวัดราชบุรีต่อไปนั่นเองนะคะ
ครับ อืม อันนี้ไม่ใช่เรื่องของอาถรรพ์หรือว่าเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาตินะแต่เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์
ความลี้ลับ คือไปเจอจริงๆบางทีเราก็ไม่รู้พื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยมันมีลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะก็อนุรักษ์เอาไว้แล้วกันให้กรมสิ่งเขาเข้ามาดูแล้วกัน
ความเป็นมาใช่ เออ นะครับ อืม ใช่นะครับอ่ะช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับจะพาคุณอุศนีไปขยับแข้งขยับขาหน่อยไหวไหม
ใช่ค่ะ ขยับไม่ไหวตอนนี้เจ็บขามาก <laughs> ขาไม่ค่อยดีนะคะช่วงนี้
อ่ะถ้าไม่ไหวนะครับใครที่อยากจะแหมเรียกเหงื่อนะครับเดี๋ยวเราไป
ทำอะไรคะ
ติดตามนะครับบรรยากาศการแข่งขันกีฬาของที่นี่ครับจังหวัดนี้
จังหวัดอะไร
ที่นี่ที่เดียวนะครับที่จะมาพร้อมกับสีสันและความสนุกสนานสุรินทร์นั่นเองนะครับ
อ๋อค่ะ
จัดอีกแล้วนะครับแต่ว่างวดนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันวิ่งผลัดวิ่งกระสอบนะครับบรรยากาศจะสนุกสนานแค่ไหนนี่ไปชมกันเลย นี่นะครับซอยยิกยิกกันเลยทีเดียว
โอ้โหเห็นแล้วก็สนุกละ ดูสิ
นะครับชาวบ้านจาก 15 หมู่บ้านนะครับในตำบลตรวจนะครับอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับมีทั้งเด็กผู้ใหญ่นะครับก็ร่วมกันแข่งขันวิ่งผลัดกระสอบท่ามกลางกองเชียร์นะครับที่ส่งเสียงเชียร์ทีมของตนเองอย่างสนุกสนานนะครับโดยบางคนก็กระโดดแทนวิ่งบางคนก็วิ่งทุลักทุเลเพราะไม่ถนัดนะครับ
นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เด็กบางคนเนี่ยล้มลุกคลุกคลานแต่ก็พยายามที่จะเข้าถึงเส้นชัยให้ได้นะครับบางคนเนี่ยพอไปถึงเส้นชัยแล้วมันจะอีกอึดใจแล้วพุ่งใส่เลย
ทำยังไงทำยังไง ยอมทุ่มทุนสร้างเลย
โดยแต่ละทีมนะครับก็ต้องส่งตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันทีมละ4คนนะครับกติกามีอยู่ว่าหลังกรรมการเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันนะครับคนแรกของแต่ละทีมจะต้อง สวมกระสอบ ก่อนวิ่งนะครับไม่วิ่งไปแล้วค่อยสวมนะ
มันจะ ยังไงล่ะก็ต้องสวมก่อนสิ
สวมก่อนแล้วค่อยวิ่งนะครับแล้วก็ไปวนกับเก้าอี้ที่ตั้งอยู่ห่างออกไปประมาณ30เมตรนะครับก่อนจะวิ่งกลับมาผลัดให้เพื่อนร่วมทีม
ค่ะ
ใส่กระสอบแล้วก็วิ่งวนอยู่แบบนี้4 คนนะครับก็ใครถึงก่อนก็เป็นผู้ชนะนะครับทั้งนี้องค์การบริหารส่วนตำบลตรวจนะครับได้จัดการแข่งขันกีฬาประชาชนอบต.ตรวจเกมนะครับครั้งที่14บริเวณสนามกีฬาหน้าอบต.ตรวจนั่นเองนะครับเพื่อให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยเห็นความสำคัญของการออกกำลังกายและความสมัครสมานสามัคคีรวมไปถึงนะครับเป้าหมายสำคัญคือห่างไกลยาเสพติดด้วยครับ
ต่อไป สี่คน โอ้ถือว่าดีมากๆสร้างความปรองดองด้วยเสียวไม่ใช่เสียวกระสอบร่วงนะคะเสียวกางเกงค่ะ
โอ้นี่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 เห็นไหม
อุ้ยตายน้องต่อได้นะคะเก่งมากๆต้องสับขาหลอกเก่งจริงๆนี่นี่นี่
นี่ดูคนนี้นี่ อยู่บ้านวิ่งประจำไง
โอ้โห วิ่งไง
วิ่งกระสอบเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ง่ายนะคะมาดูนี่วิ่งกระสอบอีกอันนึงวิ่งเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะใครสนใจจะไปชมกันได้วิ่งควาย
เฮ้ย
ไม่ใช่คนวิ่งนะอันนี้ควายวิ่งใช่ประเพณีถ้าพูดถึงวิ่งควายต้องนึกถึงจังหวัดนี้เลย
วิ่งควาย นี่ ชลบุรี
ถูกต้องเขามีการจัดงานประเพณีนะคะแข่งขันวิ่งควายภายในสนามแข่งขันริมอ่างเก็บน้ำมาประชันนั่นเองเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมการเลี้ยงควายนะชาวบ้านก็เลี้ยงควายอยู่แล้วที่นี่นะคะแล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยเป็นไงแต่ตัวโอ้โหควบอย่างกับม้า
ครับ แล้วไอ้ตัวสุดท้ายไม่มีคนขี่นะ
ไหนอะ
ตัวสุดท้ายเมื่อกี้
จริงเหรอ
เดี๋ยวพี่เขาตกไปแล้ว
ตกไปแล้วหรือเปล่าจริงไหมต้องมีคนขี่สินะคะซึ่งการแข่งขันเนี่ยเขามี5รุ่นด้วยนะแบ่งเป็นรุ่นเล็กที่สุดรุ่นจิ๋วพิเศษ
ครับ หมายถึง
รุ่นจิ๋วเล็กจิ๋วใหญ่
จิ๋วใช่ไหม
จิ๋ว
หมายถึงควายใช่ไหม
ควายควายสิพี่หมายถึงคน
ไม่ใช่คนขี่ไง
ไม่ใช่ควายเขาจะมีหลายไซส์นะคะแบ่งออกเป็น2รอบรอบคัดเลือกกับรอบชิงชนะเลิศก็มีการชิงถ้วยรางวัลเงินรางวัลกันไปแล้วก็ปีนี้มีการประกวดน้องนางบ้านนาไม่ใช่น้องนางหรอกนะอันนี้เป็นแบบเหมือนกับคล้ายๆนางนพมาศอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นธิดาควายอะไรประมาณนี้แหละคาดว่านะคะ
อ๋อธิดาควายนะ
น่าประกวดไหม
ภูมิใจไหม
ก็โอ้นะไม่เห็นเป็นไรเลยควายออกจะเป็นสัตว์ที่แบบว่า
ก็ถือว่าเป็นงานประเพณีงานใหญ่ประจำปีของชลบุรีเขาด้วยนะครับ
เพราะปัจจุบันคนหันมาใช้พวกรถไถเยอะไงควายเนี่ยถูกลืมนะคะคุณผู้ชมจริงๆเราต้องเจอควายต้องไหว้นะเพราะว่าให้แบบว่าไถนาให้เราได้มีข้าวทานอ่ะ
ขอบคุณ ไม่ต้องเดี๋ยวพี่พาไป
เอาเหรอ
นี่ไหว้ก่อนเลยเหรอ
โอเค
เดี๋ยวพี่พาไปเจอแล้วว่าเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปมาฝากคุณผู้ชมด้วย
โอเคค่ะ
นะครับอ่ะต่อก็ได้หนึ่งที่นะครับก็ อ่ะไปเลยลืมเลยอ่ะพาไปท่องเที่ยวกันบ้างวิ่งควายจบแล้วชลบุรีใช่ไหม
ลืม เห็นไหมเบลอละ ที่ไหน เออ
นะครับต่อก็ด้วยเรื่องท่องเที่ยวนะครับจะไปกันทั้งที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อากาศดี
บน ถนนเส้นทางสายฮอดแม่เสรียงนั่นเองนะครับมีดอกบัวตองที่กำลังออกดอกบานสะพรั่งนะครับจนเหมือนกับอุโมงค์ต้นไม้
ค่ะ โอ้ยอยากเห็นอ่ะ
สวยงามแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลย
โอ้สวยนะนี่แบบเป็นทางโค้งพอดีเลยอ่ะ
นี่ สวยไหม
สีเหลืองอาราม
นี่เหมือนเขาตัดแต่งเอาไว้เพื่อแบบ
นี่ธรรมชาตินี่ธรรมชาติเลยสร้างสรรค์มา
เป็นธรรมชาติเลยใช่ไหม โอ้สุดยอดจริงๆนะครับเส้นทางสายนี้เนี่ยเป็นเขตติดต่อนะครับระหว่างอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับและอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองครับก็ตามทางก็จะมีต้นบัวตองนะครับที่กำลังออกดอกบานสะพรั่งนะครับเป็นสีเหลืองสวยงามจนเหมือนอุโมงค์ต้นไม้นะครับระยะทางก็ประมาณ50
อืม
เมตร
ค่ะ
ก็ไม่ได้ยาวมากแต่ว่ามันสะดุดตานะครับเวลารถที่แล่นผ่านเนี่ยก็โหมันเหลืองสะดุดตามาก
คือมันอดไม่ได้ที่จะลงมาถ่ายรูปอ่ะ
นะครับขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยของอบต.แม่เหาะนะครับเล่าว่าจุดนี้เนี่ยเป็นทุ่งดอกบัวตองนะครับมีพื้นที่ประมาณ
เออ
11 ไร่ด้วยกันซึ่งดอกบัวตองก็เริ่มบานมาตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับที่ผ่านมานี่เองแหละแล้วก็คาดว่าน่าจะบานไปจนถึงช่วงเดือนธันวาคมครับ
นี่ช่วงนี้อากาศหนาวๆต้องขึ้นเหนือกันนะคะไปที่เพชรบูรณ์กันต่อเลยคุณผู้ชมที่นี่เนี่ยแหล่งท่องเที่ยวเยอะอยู่แล้วนะคะก็มีไปเที่ยวเขาค้ออันนี้เป็นที่ยอดฮิต
ครับ
นอกจากจะไปชมทะเลหมอกพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าแล้วต้องไปที่นี่เลยไร่สตรอเบอรี่แม้ตอนนี้เนี่ยกำลังฮิตนะมีเกือบทุกจังหวัดเลยนะคะมีผลผลิตเนี่ย
ครับ เดี๋ยวนี้เขาปลูกได้แทบทุกภาคเลยเหรอสตรอเบอ่รี่
ดี ใช ส่วนใหญ่จะเป็นภาคเหนือแต่ก็ถือว่าผลผลิตดีมาก
อาจจะต้องมีอากาศเย็นหน่อย
ใช่ค่ะนะคะปีนี้บอกขายกันดิบขายดิบขายดีผลผลิตเนี่ยปลูกไม่พอเลยราคาเลยสูงกิโลกรัมหนึ่งนะคะคุณผู้ชม400
ใช่ไหม
ถึง 500 บาทอะแพงเนาะ
โอ้โห
พอราคาขนาดนี้ก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเดือนหนึ่งก็เด็กๆอะค่ะเดือนเดียวก็เกือบ200,000นะคะ
เฮ้ย
จริง
ไร่นึงอะนะ
ฮะ
ไร่นึงเหรอ
ไม่ใช่เดือนละเขาก็ปลูกกันไงนะคะผลผลิตเนี่ยนะคะก็กิโลละ 500อ่ะ
เดือนละเอา เฉพาะที่นี่ใช่ไหมพื้นที่ที่นี่
ใช่นะคะถือว่ารายได้ดีมากๆซึ่งทางอบต.เขาค้อเนี่ยตอนนี้เตรียมเรียกประชุมเกษตรกรเลยนะ
ครับ โอ้โห
ที่ปลูกสตรอเบอรี่เพื่อหามาตรการในการป้องกันและทำป้ายแนะนำการรับประทานสตรอเบอรี่แก่นักท่องเที่ยวต่อไป
สตรอเบอรี่ต้องมีวิธีการแนะนำการทานด้วยเหรอ่
ใช เพราะว่าบางคนอาจจะแบบทานเยอะไปเปลือง
อ๋อนึกว่าแบบไปเด็ดปุ๊บเอาผลวางไว้แล้วก็กินกิ่งกินไป
ไม่ใช่ พี่กินอย่างนี้ใช่ไหมไม่น่าล่ะ
<laughs> นึกว่าทานไม่ถูกต้องแนะนำกันเลยเหรอ
นะ คือบางทีต้องล้างให้สะอาดก่อนด้วยบางที่นะคะ
ใช่ ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าอากาศหนาวๆแบบนี้ต้องพาไปสัมผัสลมหนาวกันบ้างนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะพาขึ้นจังหวัดเชียงใหม่นะครับไปที่ดอยอ่างขางอุณหภูมิตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเลขตัวเดียวแล้ว
เยอะไหม โอ้อากาศดี
จะสวยงามแล้วก็เย็นแค่ไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ
ค่ะ